ดอนเมืองสอนขับรถยนต์สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็ สอนรอบ9โมงเช้านะครับ เสร็จจากส่ง นักเรียนเข้าห้องอบรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้มาดูการฝึกถอยหลังเข้าซองกันบ้างนะครับ ถอยหลังเข้าซองนะครับ ผมก็จะวางซองไว้ประมาณนี้นะครับ ผม นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ช่อง นะครับ เดี๋ยวลองให้น้อง ถอยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูช่องนะครับว่าเป็นยังไง ช่องนี้นะครับ จากเสาต้นนี้นะครับ แล้วก็ เสาต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องถอยหลังเข้าซองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่ได้ กว้างเกินไป ไม่ได้แคบเกินไปนะครับ พอดีเลยนะครับ เรามาดูน้องอูถอยหลังกันนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ โอเคน้องอูพร้อมยังพร้อมแล้วถอยเลยครับ อูต้องดูท้ายของเรานะครับ สังเกตนะฮะเทคนิคเหมือนที่พี่เป็ดบอกนะ ท้ายของเรานะครับ กับเสาต้นนี้ ช้าๆหน่อยนะ ไม่ต้องรีบ ถ้ามันห่างไม่ต้องหมุนหมดนะ หมุนแค่รอบเดียวก่อน กับเสาต้นนี้นะครับ อย่าหมุนหมดนะน้องอูอย่าหมุนหมดนะ จังหวะแรกอย่าหมุนหมดนะครับ ให้มันเข้าใกล้เสาก่อนนะครับ จังหวะที่สองให้ล้อมันถึงนะ อีกนิดนึงจ้ะ แล้วหมุนรอบสองเลยจ้ะ แล้วก็พวงมาลัย ห้ามคืนนะครับ ต้อง หมุนพวงมาลัยขวาค้างไว้แล้วมองข้างซ้ายนะ โอเค คืนล้อเลยครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ช่องแบบนี้นะครับ ช่องด้านซ้าย นะฮะ จะฝึกถอยหลัง ช่องนี้ก็จะเป็นช่องถอยหลังเข้าซอง 90 องศา ด้านซ้ายด้านขวานะครับ โอเคครับน้องอู ออกมาเลยครับ เสาจะมีอยู่ด้านซ้ายแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องเหมือนที่เรา จอดรถนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเปรียบเสมือนรถคันหนึ่ง นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็ จะเป็นรถคันหนึ่งนะครับ เสาต้นแรก ต้นนี้ หรือ ต้นแรกข้างนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนไฟของเขานะครับ เรามาดูกันอีกนะครับ